นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา มีคนโน้นคนนี้ อีกสารพัดเรื่องราวผู้ชาย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิง
พบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับ คุณหมอพรรณพิมลและกระผมสุทธิพงศ์นะครับ ในรายการสุดฮิตขวัญใจคนนอนดึก อืม ชูรักชูรสนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากเอ่อตอนนี้อุณหภูมิของอากาศ เรียกได้ว่าอุณหภูมิความร้อนในอากาศ อาจจะสู้กับอุณหภูมิความรักของใครบางคนไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดรักของท่านเหงาหงอยเศร้าสร้อย
อืม
อืมนะฮะจืดจางเหมือนงูจงอางไร้พิษ ต้องเรียกกลับมาให้มันอะไรนะแผ่แม่เบี้ย ชูชันเออผงาดขึ้นมา <laughs> พูดถึงงูจงอางนะครับ ให้กลับคืนมาให้ได้กับรายการชูรักชูรสครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องวิทยากรท่านนี้เลยนะคะ
ใครครับ
คุณหมอสมบุญค่ะผู้เชี่ยว้ชาญนะคะ
โอ
เรื่องอาวุธลับของท่านผู้ชาย สัปดาห์นี้นะคะ
<laughs>
ติวรักเต็มร้อย คุณหมอจะมาชี้แจงแถลงไขทุกปัญหาอย่างครบครัน ห้ามพลาดนะคะ ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงที่อยู่ด้วยกัน กล่องดวงใจของแฟนดิฉัน ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ มักจะเป็นแผลอยู่เรื่อย แล้วก็มีสะเก็ดด้วยค่ะ
ควรจะเช็คเบาหวาน
อืมอืม
อันดับหนึ่งเลยนะคะ
นะครับอันดับหนึ่งเลยและถ้าเป็นจากเบาหวานเนี่ยรักษาไม่หาย
ครับ แต่ในช่วงนี้เราไปดูกันก่อนครับว่าวัยรุ่นไทยเดี๋ยวนี้เขาคิดอย่างไรในเรื่องรักและเรื่องเซ็กส์กับคุณหมอพันศักดิ์สุขฤกษ์ในช่วงไขปัญหาลับวัยรุ่นกับหมอพันศักดิ์ครับ
ทำไมเวลาที่เราอยู่ใกล้ผู้ชายแล้วเราต้องรู้สึกหวั่นไหวด้วยคะ
ผู้หญิงที่ปวดประจำเดือนบ่อยครั้งเนี่ยจะทำให้มีลูกยากจริงหรือเปล่าคะ
ได้ข่าวมาว่าที่ต่างประเทศเนี่ยมีการใช้อสุจิของวัวทำทรีทเมนต์กับเครื่องสำอางจริงหรือไม่คะ
ผู้ชายจะชอบผู้หญิงแบบไหนระหว่างผู้หญิงที่เคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้วกับผู้หญิงที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนนะคะ
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์นะครับ ครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับ จังหวัดสงขลาครับ ภาคใต้ของเราเพื่อจะมาฟังคำถามนะครับ เกี่ยวกับเพศศึกษาและความรัก น้องคนไหนจะถามก่อนครับ สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีครับ
ทำไมเวลาที่เราอยู่ใกล้ผู้ชายแล้วเราต้องรู้สึกหวั่นไหวด้วยคะ
รู้สึกยังไงนะ
หวั่นไหว
หวั่นไหวอ่าโอเคครับ เดี๋ยวถามต่อสักนิดหนึ่งครับ ไม่ละลาบละล้วงมาก มันหวั่นไหวยังไง
เหมือนถ้าเกิดอยู่ด้วยกันอย่างนี้คงไม่รู้สึกแต่ถ้าเหมือนกับอยู่กันสองคนสองต่อสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่น้องๆเขาถามเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วใช่ไหมครับ สมัยเราเป็นพ่อแม่สมัยอะไรก็เป็นอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ รังสีครับ นะครับหรือว่าขั้วมันคนละขั้วใช่ไหมครับมันเลยดูดกันครับ นะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายหรือผู้หญิงเวลาเจอนะครับเพศตรงข้ามก็มักจะตื่นเต้นทั้งนั้นแต่ปัจจุบันนะครับเนื่องจากเริ่มมีเพศทางเลือกแล้วบางครั้งบางคราอยู่ใกล้เพศเดียวกันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับนั่นเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาครับเป็นเรื่องของจิตวิทยาทั่วๆไปน้องไม่ได้เป็นคนผิดปกตินะครับไม่ได้เป็นคนเซ็กจัดไม่ได้เป็นคนบ้าอะไรด้วยทั้งนั้นนะครับ นะครับตื่นเต้นต่อไปนะครับแต่พยายามอย่าไปอยู่กันสองต่อสองบ่อยๆนักนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา คนต่อไปครับ
ผู้หญิงที่ปวดประจำเดือนบ่อยครั้งเนี่ยจะทำให้มีลูกยากจริงหรือเปล่าคะ แล้วก็เกิดจากสาเหตุอะไรมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรค่ะ
ผู้หญิงร้อยละหกสิบปวดประจำเดือนอีกประมาณร้อยละสี่สิบไม่ปวดประจำเดือนทั้งสองฝ่ายปกติทั้งคู่นึกออกไหมครับ การปวดประจำเดือนขึ้นอยู่กับอะไร ถ้าการปวดประจำเดือนในสาวๆวัยรุ่นเนี่ยเกิดเนื่องจากมดลูกมันบีบรัดตัวแรง เพราะว่าเวลาเลือดประจำเดือนมันหลุดลอกออกมาเนี่ยมันจะมีสารชนิดหนึ่งออกมาชื่อว่าโปรสตาแกลนดิน ไอสารโปรสตาแกลนดินตัวนี้เนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อเรียบที่มดลูกบีบตัวและเมื่อบีบตัวแล้วก็จะเกิดการขาดออกซิเจนที่กล้ามเนื้อมดลูกไปชั่วขณะอาการปวดจึงปวดเหมือนมีอะไรมาบีบปวดตรงกลางท้องน้อยปวดแล้วไม่ล้าวไปไหนประจำเดือนหมดแล้วก็หายปวดนั่นคืออาการปวดปกติซึ่งเนื่องจากมดลูกบีบตัว ในอนาคตเมื่อแต่งงานแล้วตั้งครรภ์คลอดลูกปกติทางช่องคลอดอาการปวดประจำเดือนก็จะลดลงเพราะเมื่อคลอดลูกแล้วปากมดลูกก็จะเปิดขยายเมื่อเปิดขยายเลือดประจำเดือนออกได้เยอะขึ้นเร็วขึ้นนะครับสารตกค้างน้อยการปวดประจำเดือนก็จะน้อยลงเข้าใจใช่ไหมครับ งั้นการปวดประจำเดือนไม่ใช่รักษาได้ด้วยการมีเพศสัมพันธ์นะหลายต่อหลายคนเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าคุณหมอบอกว่าการปวดประจำเดือนแบบนี้จะหายไปหลังจากคลอดลูกตามธรรมชาติ และไม่เกี่ยวข้องการผ่าท้องคลอดนะครับนั่นคนละเรื่องกัน ด้วยเหตุผลที่อธิบายให้ฟังดังนี้เพราะฉะนั้นการปวดประจำเดือนแบบนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการมีบุตรยากแต่การปวดประจำเดือนอีกชนิดหนึ่งเกิดเนื่องจากเนื้องอกของรังไข่ที่เรียกว่าช็อกโกแลตซิสหรือเกิดจากเยื่อพังผืดในอุ้งเชิงกรานที่เรียกว่า endometriosis นะครับถ้าเกิดกรณีนั้นก็จะทำให้มีบุตรยากเพราะฉะนั้นการปวดประจำเดือนต้องแล้วแต่ชนิดด้วยว่าจะมีลูกยากหรือลูกง่ายแต่ปวดประจำเดือนสำหรับสาวๆครับไม่เกี่ยวครับเข้าใจนะครับ อ่ะคนต่อไปครับ
ได้ข่าวมาว่าที่ต่างประเทศเนี่ยมีการใช้อสุจิของวัวทำทรีทเมนต์กับเครื่องสำอางจริงหรือไม่คะ
น้องๆเชื่อไหมครับเครื่องสำอางทุกชนิดนั้นต้นทุนอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าโฆษณา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือกำไรแบ่งกัน เพราะว่างานวิจัยเขาพบว่าคนเราจะเชื่อที่ออกโทรทัศน์ที่ออกอะไรต่างๆมากมายมหาศาล และการสื่อให้ดีที่สุดก็คือเอาคนซึ่งอยู่ในวงการที่พวกเธอเชื่อไม่ว่าใครก็ตามออกไปยืนขายในโทรทัศน์ เพราะนี่คือจิตวิทยาของมนุษย์ อสุจิวัวมันมีอะไรบ้างตอบอย่างนี้เลยดีกว่า ไม่ว่าอสุจิวัวและอสุจิคนในนั้นจะมีโปรตีนเล็กน้อย จะมีน้ำตาลฟรุกโตสพอประมาณ จะมีแร่ธาตุสังกะสีอยู่จิ๊บจ้อย ที่เหลือก็เป็นตัวอสุจิ คิดว่าจะมีประโยชน์ไหมครับ คำตอบก็คือว่าไม่มีไม่มีเด็ดขาดและไม่ต้องไปเชื่อว่าเอาอสุจิใส่ไปแล้วผมจะขึ้นแชมพูดีหน้าหนาว ใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าทุกอย่างที่โฆษณากันหลอกลวงทั้งนั้นท่านว่าจริงไหมครับ จริงไหมครับ อย่าถึงขั้นโดนหลอกลวงขนาดเอาอสุจิทาหน้านะน้องนะ มันเกินเลยไปหน่อยนะงั้นสรุปว่าไอ้นั้นก็คือโฆษณาหลอกลวงอีกชิ้นหนึ่งครับในรายการหวังว่ากบวจะดูแล้วปิดซะนะครับคนต่อไปครับ
ผู้ชายจะชอบผู้หญิงแบบไหนระหว่างผู้หญิงที่เคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้วกับผู้หญิงที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนนะคะ
ไม่จำเป็นนะครับว่าต้องมีเพศสัมพันธ์หรือยังไม่มีแค่รักก็พอแล้วครับ
แค่รักก็พอแล้วโอเค
มีความเห็นเหมือนกันนะครับ
มีความเห็นเหมือนกันว่าถึงแม้ว่าเธอจะเคยมีความสัมพันธ์กับใครมาก่อนถ้าเกิดตอนนี้นะครับเธอรักเราก็โอเค
ครับ
และถ้าเธอติด เอช ไอ วี มา อ้าวมันต้องมีคำถามต่อจริงไหมครับและถ้าเธอติด เอช ไอ วี มา
ก็ต้องดูก่อนว่า
ไม่ต้องดูที่ครับติดมาแล้วครับ ติดแล้วตอนเนี้ย ติดแล้วก็คุณบอกรักนี่เอามันต้องมีเวลาเราบอกรักก็ต้องเริ่มมี condition จริงไหม
ก็รักเหมือนเดิมครับ
รักเหมือนเดิมมีเซ็กด้วยไหม
อาจจะไม่ครับ
อ้าว แล้วจะแต่งไปทำอะไร แต่งไปอยู่กันเป็นเพื่อน
พูดคุยกันครับ
ไว้พูดคุยกันนะครับ และถ้าสมมุติว่า เธอมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายคนนั้นแล้วมีลูกติดมาอีกสามคน
ก็ถ้าเรารักผู้หญิงกันจริงเราก็ต้องรักลูกของเขาด้วยครับ
ใช่ไหมครับโอเค เห็นไหมครับเริ่มมีสุภาพบุรุษแล้ว เริ่มมีสุภาพบุรุษแล้ว น้องๆเห็นไหมครับว่า เรื่องต่างๆพวกนี้เนี่ยเวลาเรามีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแล้วเวลาเราเลิกลาจากคนเก่าไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะสิ้นสุดถูกต้องไหมครับ น้องๆผู้หญิงยังมีสิทธิที่จะนะครับมีชายคนรักใหม่ได้ และชายคนรักของน้องๆนั้นจะมีหลายชนิดหลายสไตล์ จงเลือกให้ถูกต้องก่อนแต่ตอบไม่ได้หรอกเป็นหลักการว่าแบบนี้จะเป็นยังไงและเราไม่มีทางจะบังคับใจได้และสิ่งที่ต้องรู้ไว้ก็คือในระยะแรกรักกันใหม่ๆนั้นเรื่องอะไรก็ตาม ที่เป็นจุดอ่อนเป็นปมด้อยเขาจะไม่พูดกัน ต้องพยายามไม่พูดกันต่อไปนะเพราะถ้าพูดกันต่อไปจุดนี้จะเป็นจุดแตกหักของชีวิตคู่ครั้งต่อไปเข้าใจไหมครับพยายามอยู่ด้วยกันแล้วเห็นความดีของกันและกันอย่าไปมองจุดอ่อนของกันและกันเพราะมนุษย์ทุกคนมีจุดอ่อนทั้งนั้นจริงไหมครับ ไม่มีใครอยากจะทำอะไรผิดพลาดถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำอะไรไปแล้วก็เป็นผิดพลาดในความรักครั้งนั้นเราในฐานะคนต่อไปบางครั้งบางคราก็จะต้องนั่งมองว่าต้องให้โอกาสที่เขาปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่โอเคไหมครับนี่คือความเห็นหลากหลายและความคิดดีๆของน้องๆวัยรุ่นของเราครับรวมทั้งคำถามซึ่งเราน่าจะนำไปใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ซึ่งนั่นคือจุดประสงค์ของไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
โรคเอดส์ยังคงเป็นมัจจุราชที่ฆ่าชีวิตคนอย่างไม่หยุดหย่อน โดยเฉพาะในบ้านเรานะครับ ล่าสุดมีผู้ติดเชื้อเอดส์รายใหม่ถึงวันละ สี่สิบ คน เฉลี่ยถึงชั่วโมงละ สอง คนเชียวนะครับ กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงคือกลุ่มวัยรุ่นและคนทำงาน สาเหตุการติดเชื้อส่วนใหญ่ยังคงมาจากการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกัน โดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนักศึกษานั้น ใช้ยางอนามัยกับคนที่รู้จักผิวเผิน เพียงร้อยละ ห้าสิบสอง เท่านั้น ไม่เสียใจไปตลอดชีวิตนะครับ
น้องชายบาดเจ็บสาหัสต้องการรักษาด่วนนะฮะมีเครื่องหมายตกใจด้วยปล้องแรกบิดคดไปทางซ้าย ปล้องที่สองบิดคดงอลงด้านล่างเขียนนี่เวอร์ไปไหมครับคุณหมอลึก
นะฮะ ไม่ไม่อันนี้เป็นความจริงนะเป็นเรื่องจริงครับ
เรื่องจริงเลยนะฮะ ไอ้แบบบิดไปทางซ้ายแล้วบิดลงไปทางขวา
ครับ ครับเอาสาเหตุก่อน
กลับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับมาถึงช่วงติวรักเต็มร้อยนะฮะท่านผู้ชมครับเมื่อความเป็นชายเริ่มเสื่อมถอยนะครับอย่าคอยจนหมดหนทางแก้ไขนะฮะมาเรียนรู้เข้าใจถึงวิธีการรักษาสุขภาพสุขเพศให้คงอยู่นะครับเพื่อความสุขในชีวิตวันนี้เราจะมาปรึกษากับท่านกุนซือผู้ถนัดการวางยุทธสู้ศึกให้กับคุณผู้ชายทั้งหลายนะฮะแหมวันนี้ได้รับตำแหน่งใหม่อีกแล้วนะครับคุณหมอสมบุญเหลืองวัฒนากิจนะฮะศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะเพศชายของเรานั่นเองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ทุกคำถามที่รับการออกอากาศนะครับจะได้รับนี่ครับแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมโสมอภินันทนาการจากชูรักชูรส
เห็นที่คำถามฉบับแรกกันเลยนะคะ เขียนมาอย่างนี้จริงๆนะคะ บอกว่าลูกชายเป็นแผล
ครับ
นะคะ เราบอกว่าลูกชายซึ่งเป็นเหมือนกล่องดวงใจของแฟนดิฉัน ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ มักจะเป็นแผลอยู่เรื่อย แล้วก็มีสะเก็ดด้วย แล้วเวลาที่มีอะไรกันเนี่ย หลังจากที่เรียบร้อยดีก็จะเหมือนคล้ายๆมันจะปริ บางครั้งก็มีเลือดซึมแล้วก็แสบด้วยค่ะ เป็นอย่างนี้มาหลายเดือนแล้ว ก็เลยอยากจะถามคุณหมอว่าอาการแบบนี้เนี่ยเกิดจากการเป็นโรคหรือว่าเป็นอะไรคะ และจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ครับฟังแล้วไม่แน่ใจว่าแผลเป็นที่ไหนนะฮะแต่เท่า
ค่ะ
เออ
ที่ฟังดูน่าจะเป็นที่หนังหุ้มปลายองคชาต
อืม อือฮึอือฮึ
นะฮะ ถ้าเป็นที่หนังหุ้มปลายองคชาตแล้วพอมีเซ็กแล้วมันปริแตกอันนี้เจอบ่อยมากเลย
อ่า
แล้วพอเจออย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะ
อืม
ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ควรจะไปเช็คเบาหวานทันทีเลย
อ๋
อ๋อเหรอ
ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบเป็นเบาหวานนะฮะ
อ
อ๋อ
อืม
เบาหวานเนี่ยพอเป็นหลายๆปีเข้าเนี่ย
อือฮึ
เส้นเลือดเล็กๆเนี่ยจะตีบก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะขาดเลือดไปเลี้ยงที่อวัยวะส่วนปลายเช่นปลายนิ้ว
อืม
อือฮึ
ปลายนิ้วเท้าปลาย
อืม
ค่ะ
องคชาตเหมือนกัน
อืม
อืม
พอเส้นเลือดขาดเลือดไปเลี้ยงเนี่ย
ค่ะ
เวลามีแผลเป็นเนี่ยหายากนะฮะ
อ๋อ
เวลามีการเสียดสีก็จะปริแตกง่ายแล้วก็หายาก
อ๋ออ๋อ
แล้วก็เป็นซ้ำเป็นซ้ำบ่อยๆจนกระทั่งระยะหลังก็จะเริ่มพอเป็นแผลเป็นเริ่มตีบลงตีบลงก็รูดหนังหุ้มปลายไม่เปิด
อืม อื
อันนี้อันดับหนึ่งเลยนะเกิดจากเบาหวาน
ม ค่ะ
นะ
เพราะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ฉะนั้น
ดูแล้วประวัติพ่อแม่มีฮะเป็นเบาหวาน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ควรจะเช็คเบาหวาน
อืมอืม
อันดับหนึ่งเลยนะคะ
นะครับอันดับหนึ่งเลยและถ้าเป็นจากเบาหวานเนี่ยรักษาไม่หาย หนังหุ้มปลายพวกนี้ต้องขลิบทิ้งเลยฮะ อันนี้ถ้าพูดถึงว่าเป็นแผลที่หนังหุ้มปลายนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นแผลที่องคชาตอันนั้นคนละเรื่องเลยนะ
อ่า
นะแต่แผลที่องคชาตเนี่ยมักจะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มากกว่านะไม่ค่อยมีใครที่แบบพอไปมีเซ็กแล้วหัวองคชาตเนี่ยมันปริแตก
อืม
อืม
เพราะหนังตัวนั้นค่อนข้างค่อนข้างจะหนา
อืมๆ
อ่า
นะฮะแต่ว่าประวัติคงไม่เหมือนกับคนไข้รายนี้นะ
อืม
อ๋อครับ
ผมเดาว่าคงจะเป็นแผลปริที่ตรงหนังหุ้มปลายมากกว่าครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นเบาหวาน
น่าจะเป็นเบาหวานครับ
นะคะ
ฉบับต่อไปครับ จากหนุ่มน้อยที่น้องชายบาดเจ็บสาหัสต้องการรักษาด่วนนะฮะมีเครื่องหมายตกใจด้วย เล่าว่าเมื่อแปดปีก่อนผมบาดเจ็บฉีกขาดที่ท่อปัสสาวะด้านในจากมีเพศสัมพันธ์มีเลือดออกมานะฮะ เขาบอกเลือดออกมาเนี่ยมันจะพุ่งกระฉูดตามจังหวะการเต้นของหัวใจเลยแต่ด้านนอกไม่มีบาดแผลอะไร
ครับ
หมอรักษาด้วยยาและห้ามมีเซ็กส์สามเดือน แต่ผมดันไปมีเซ็กส์ตอนเดือนที่สอง เลือดก็เลยออกมาอีกจนตอนนี้น้องชายบิดเบี้ยวคด เป็นสองปล้อง ปล้องแรกบิดคดไปทางซ้าย ปล้องที่สองบิดคดงอลงด้านล่าง อาการแบบนี้สามารถรักษาได้ไหมต้องผ่าตัดหรือเปล่ารักษาที่ไหนค่าใช้จ่ายแพงไหมปัญหานี้มีผลทางด้านจิตใจนะฮะทำให้ตอนนี้ผมเนี่ยไม่มี self-confidence ไม่เชื่อมั่นตัวเอง แล้วก็อาย
ไม่ได้เจอบ่อยแต่ก็เจอได้พอสมควร
เขียนนี่เวอร์ไปไหมครับคุณหมอลึก
นะฮะ ไม่ไม่อันนี้เป็นความจริงนะเป็นเรื่องจริงครับ
เรื่องจริงเลยนะฮะ ไอ้แบบบิดไปทางซ้ายแล้วบิดลงไปทางขวา
ครับ ครับเอาสาเหตุก่อนนะฮะ
อ่าครับ
เอาเอาตอนต้นเลยอะค่ะ
สาเหตุนะฮะ
เออมันมัน
ที่มันฉีกขาดเนี่ยค่ะ
สาเหตุของคนไข้รายนี้เนี่ยเกิดจากอุบัติเหตุจากการมีเพศสัมพันธ์นะฮะ
อืม
โดยการใช้ท่าที่นะบางทีผู้ชายคุยกันนึกว่าเป็นท่าที่ท่านี้ทำให้หลังช้านะคือให้ผู้หญิงอยู่ข้างบนนะ
อ๋อ
การให้ผู้หญิงอยู่ข้างบนเนี่ยผมอยากจะเตือนผู้ชายในในท่านผู้ท่านผู้ชมนะ
ท่านผู้ชมครับฮะ
รายการเนี่ยบอกว่าท่านี้เป็นท่าต้องห้ามเลยนะครับ
โอ้เหรอฮะ
นะเป็นท่าอันตรายอย่างยิ่งนะไม่ว่าท่านจะเป็นเซียนมาจากไหนก็ตามนะฮะถ้าเจอท่านี้เข้าไปแล้วมันมันไม่ลงล็อกเนี่ย
มันอาจจะเป็นหงอเซียงซือ
ครับ ช่วงที่องคชาตเราแข็งตัวเนี่ยองคชาตเราจะหักได้นะฮะ
เพราะว่าน้ำหนักคนทั้งคนเนี่ยมันปึ๊กอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับและแกนที่หุ้มรอบองคชาตเนี่ยมีความแข็งแรงสูง
ครับ
นะฮะพอมันแข็งปั๊บมันแข็งเหมือนหินเลยนะ
อืม
พอพอลงไม่ลงร่องปั๊บ มันจะหักดังป๊อกเลย
อืม
พอหักดังป๊อกปั๊บเนี่ยนะฮะบางคนจะท่อปัสสาวะฉีกขาดด้วย
เกิดอะไรขึ้นคะ อ๋อ
พอท่อปัสสาวะฉีกขาดก็จะมีเลือดออกทางท่อปัสสาวะนะฮะ
เขาบอกเลือดนี้ออกตามจังหวะการเต้นเลย
ตามจังหวะใช่ครับใช่ครับ
อืม
นะฮะ
คุณหมอ picture แบบนึกภาพเห็นเลยนะฮะว่า
นึกนึกออกเพราะว่าเวลามันฉีกขาดด้านในเนี่ยเลือดก็จะออกมาทำท่อปัสสาวะนะเราก็เห็นเลือดออกมาได้
ก็คือแทนที่จะเป็นฉี่ออกมา
นะฮะ
อืม
มันเป็นเลือดออกมา
ใช่ครับ
อืม
โอ้โห
นะฮะแต่ตัวนั้นกลับไม่ได้ตัวสร้างปัญหานะฮะเพราะว่าตัวนั้นพอมันหายแล้วอาจจะมีการตีบซึ่งรักษาไม่ยาก
อ้าว โอ้
แต่ตัวที่มีปัญหาก็คือว่าปกติองคชาตเราจะมีสามแกนนะ
อืม
สองแกนด้านบนอย่างนี้แล้วก็มีแกนด้านล่างที่เป็นท่อปัสสาวะ
ครับ อ่าใช่ อ่า
อือฮึ
ตัวด้านนี้ฉีกขาดแล้วมีเลือดออกมา
อ่า อ่า
แต่ตัวที่เป็นแกนหนาๆเหนียวๆเนี่ยพอมันฉีกขาดและหักดังป๊อกเนี่ยนะมันจะมีเลือดออกแล้วองคชาตก็จะบวมบวม
อ่า มันจะบวมตรงโคนเลยนะฮะ
มันจะบวมค่อยๆบวมค่อยๆบวมเพราะเลือดมันเซาะออกมา
โอ้โห
อือฮึ
แต่คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยมักจะอาย ไม่รู้จะไปหาหมอบอกว่าเป็นอะไร
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะ
นี่คือข้อผิดพลาดอย่างมหันต์
อา
ใช่ครับ
จริงๆแล้วควรจะไปหาหมอทันที
นะฮะ ใช่ครับการถ้าพบแพทย์แล้วเนี่ยนะถ้าเราดูว่าเลือดออกพอสมควรแสดงว่าการฉีกขาดเยอะพอสมควร
อืม
เราจะเปิดผ่าตัดลงไปการเปิดผ่าตัดค่อนข้างง่ายมากเพราะว่าลงแผลแบบแผลขลิบแล้วก็ลูดหนังหุ้มปลายลงมาแล้วก็พยายามเอา
อืม
อืม
เลือดที่มันเซาะออกมาเนี่ยออกให้มากที่สุด
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วตำแหน่งที่ฉีกขาดเนี่ยเราจะเย็บซ่อมให้มันใกล้เคียงที่สุด
อือฮึ
อือหือ
ถ้าเกิดเราไม่เย็บซ่อมเนี่ยอนาคตมันก็จะกลายเป็นแผลเป็นเป็นก้อนแข็ง
อืม
เป็นพังผืดอ่า
ๆแล้วไอ้ตำแหน่งที่เป็นแผลเป็นมันจะยืดพองไม่ได้แล้วพวกนี้ที่เรากลัวที่สุดก็คือว่าหนึ่งไอ้ตำแหน่งที่หายเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
มันมันจะกลายเป็นแผลเป็นขนาดใหญ่แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาคอดหรือว่าบิดงอ
อืม อือฮึ
อืม
แล้วสองก็คือไอ้เลือดที่ออกมาเนี่ยแบคทีเรียชอบมากเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะกลายเป็นหนองขึ้นมา
อืม
โอ้
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ในตอนแรกเราจะตัดสินใจประเมินตั้งแต่แรกเลยว่าควรจะลงไปทำ
อืม
เพื่อป้องกันในภาวะต่างๆเหล่านี้
อือฮึ ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราจะรักษาโดยวิธี conservative
อืม
conservative ก็คือไม่ทำอะไรคุณปวดให้ยาแก้ปวดให้ยาปฏิชีวนะกันติดเชื้อ
อืม
ก็ต้องพอมันทุกอย่างเลือดมันดูดซึมกลับไปได้เองถ้าไม่มีการติดเชื้อพอมันหายแล้วก็จะเกิดปัญหานี้ขึ้นมา
อ่า
อืม
ก็ต้องมาตามแก้ทีหลังคราวนี้ห้ามเพศสัมพันธ์เนี่ยนะก็เพราะว่าก็ต้องรอให้ไอ้ตำแหน่งที่มันฉีกขาดมัน
มันหายอ่า
ติดดีก่อนใช่ไหม
อืม
แต่เขา
ครับ แล้วพอพอกำลังจะหายกำลังจะหายพอไปมีเพศสัมพันธ์มันก็ฉีกขาดอีก
อืม
อู้
ได้
อา
ใช่ไหมครับ
อ่า คราวนี้พอตัวเนี้ยเขาบิดเขางออย่างนี้แล้วรักษายังไงครับคุณหมอ
ตอนเนี้ยมันขด
ตอนนี้นี่ต้องผ่าตัดอย่างเดียวถ้าบิดงอขนาดนี้คือเราก็ต้องประเมินว่าโค้งงอขนาดที่มีปัญหาในการสอดใส่ไหม
อืม
นะเพราะว่าโรคแบบนี้ไม่อันตรายไม่มีอันตรายนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เราก็ประเมินว่าถ้าคุณมีปัญหาในการมีเพศสัมพันธ์อันนี้เป็นข้อบ่งชี้ที่หนึ่งในการผ่าตัด
ฮึ อือฮึ
อืม
ข้อบ่งชี้ที่สองคือเวลาแข็งตัวแล้วปวด
อืม
ส่วนสาเหตุอื่นๆที่คนไข้ขอผ่าตัดเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองพิการ
อืม
ไอ้ตรงนั้นมันสำคัญแต่จิตใจมาก
ครับ
แล้วมันถ้ามันบิดเบี้ยวคดงอบางคนก็ไม่แข็งเลย
ใช่
อืม
พอเห็นแล้วนึกว่าตัวตัวเองเนี่ยเป็น
ฟิลไม่ได้
มีความพิการ
โอ้โห
ความต้องการทางเพศก็ไม่มีองคชาตก็อ่อนตัว
อืม อือฮึ
อันนี้ผู้ชายเราจะเข้าใจหัวอก
นะฮะ ใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้มาก
แล้วแล้วเท่าที่ฟังดูคนไข้รายนี้เนี่ยคลอดลงด้วยนะ
คอด
คือตำแหน่งที่เป็นแผลเป็นเนี่ยมันยืดพองไม่ได้แล้วมันคลอดลงด้วย
อ่า อ๋อมันก็คือเหมือนกับจุ๊บเหมือนนาฬิกาทรายนะ
ใช่ เหมือนว่าองคชาตเราอย่าง
อ่า
นี้คล้ายๆนาฬิกาทรายตรงนั้นมันคลอดลง
โอ้โห
พอมันคลอดลงเนี่ยลักษณะการผ่าตัดต้องปะกราฟอย่างเดียวนะฮะปะกราฟก็คือกรีดเปิดตำแหน่งที่คลอดออกแล้วก็เอากราฟที่แล้วแต่เราต้องคุยกันว่าจะเลือกใช้กราฟชนิดไหน
อ่า เอามาตรงไหนอ่า
ปะลงไปแทน
นี่เป็นมาตั้งแปดปีแล้วมันจะสายไปไหมครับคุณหมอ
ไม่สายครับ
อ๋อครับโอเค
ไม่มีอะไรสายเกินไป
อ่า
ถ้าถ้ารักที่จะมีเพศสัมพันธ์
นี่
คำถามฮิตก็แพงแพงไหมคะ
รีบติดตัวอ่าแพงไหมเออ
คำถาม
แพง
นี่
อันนี้
ไหมล่ะครับคือถ้าไม่ได้ใส่แกนเทียมเนี่ยไม่แพง นะไม่แพงอันนี้ก็ขึ้นกับว่าทำที่ไหนนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอสมบุญเป็นอย่างสูงครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณค่
ครับฮะ
สวัสดีครับ
ะ
แล้วก็ก่อนจากกันนะครับเรามีแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมโสมนะครับมอบให้กับคุณหมอสมบุญ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ปิดท้ายด้วยแง่คิดดีๆเช่นเคยนะครับนะฮะในยุคเศรษฐกิจตกสะเก็ดนะนะฮะ บ้านใดน้ำหนึ่งใจเดียวบ้านนั้นมีเงินซื้อทองบ้านใดใจแตกเป็นสองซื้อเข็มสักเล่มก็หมดปัญญา
นะคะ ถ้าครอบครัวไหนรักสามัคคีกันนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ปัญหาอะไรเข้ามาในครอบครัวเราสู้ได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก